โอเค หลังจากที่เราลงคลิปป่าไปหลายคลิปวันนี้ผมก็จะมาเล่น offlane บ้างนะครับ เผื่อคนดูจะเบื่อนะ
รับสู่
คลิปนี้ผมหยิบ Ryoma มาเพราะว่าเจอฟอร์เรน offlane นะครับ Ryoma ก็สามารถสู้กับฟอร์เรนในเลนได้ค่อนข้างจะดีนะ ส่วนตอนนี้ผมก็กดมาใน rank Supreme ห้าสิบสอง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดาวนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นดาบเล็กก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมา trade กับฟอร์เรนต้นเกมเนาะฟอร์เรนต้นเกมนี่เรา trade สู้ไหวนะ ผมจะออกเป็นเซตนี้เลยนะครับ เป็นดาบถึกแทนโอนิอาร์มนะ แล้วก็ออกเป็นมูลา
朝露や濡れる刃
มันจะได้แทงฟอร์เรนแรงๆนะครับ
眠る。
แล้วก็ขึ้นเป็นรองเท้าลูกคู่ดาวนะ โอ้โห เริ่มเกมมาแวนผมก็โดน first ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมผมเป็นแวนเฮเลนนะ ตอนนี้แวนหลุดนะครับ โอ้โห ผมจิ้มไม่โดน จิ้มมันโดนอย่างนี้เสียของนะครับเร็วมา สไลด์เลยครับ เขาลำดอกไปหมดแล้ว
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอดักแทงฟอร์เรนได้ครับ ถ้าเขามาตี creep หลบดอกหนึ่งที จิ้มไปหนึ่งที เจ็บนะครับฟอร์เรนอ่ะโอ้ย mage มา mage มา โอ้ยต้นไม้มา ต้นไม้มา ต้นไม้มา
そして黒い血を
สามตัวนะครับเลนบนอ่ะ
母との最後の思い出だ。
mage กลับกลางไปแล้ว บนมีสอง เดี๋ยวอ้อยน่าจะมาเติมนะผมว่า จิ้มได้ครับ อุ้ยชิบหายแล้วโดนตบ ต้อง flick นะครับ โอ้ยดีนะฟอร์เรนปลาดอกไม่โดนอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เดี๋ยวไปรีก่อนนะ
ตี
อ้อยเขาจบบนนะครับ เราต้องดู map ดีๆนะ
すべてから離れよう。さすらいて戻る流れか、人の世は。
ป้อมเลนกลางของเรา
อ้อยโผล่เคลียร์บนแล้ว ผมรับ wave นี้ผมก็จะสี่แล้วนะ เป็นไม่ได้สูงที่อ้อยจะมาได้ผมเนี่ย
行く者は
ไม่รู้ว่ากลับไปหรือยังโอ้โหนี่ไงว่าละ
ごとし。己を許さ
ต้องสวนแล้วครับ หนีไม่รอดละ
ป้อมเลน Dark ของเรา
อุ้ยฟอร์เรนเขา
โจมตี
โอเค เราได้ฟอร์เรนอยู่นะครับ ฟอร์เรนเขาพุ่งไปแทงป้อมผมเฉยเลยเมื่อกี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
はあ、負けるが勝ちだ。
อ้อยเขาน่าจะตี dark อยู่นะ ตรงนี้มีสองตัวครับ ตรง dark ปล่อยครับ เราดูเฉยๆนะ เราไม่ต้องเข้าไปแย่งนะครับ แย่งไม่ได้อยู่แล้ว เผลอๆเราจะตายด้วย คีล่าเรามานะ เราหาเล่นได้ครับ เดี๋ยวเราซื้อฟอร์เรนให้ได้ ulti ไปแล้วด้วยโหแปนตีโดนอีก ปลาดอกโดนด้วย ดูเลือดสวน โอ้ยเขาไม่ต่อนะ ถ้าเขารับต่อเขาใต้ผมแล้วเนี่ย คีล่าเราเหยียบโดนคีปนะเมื่อกี้ก็เลยแบบเอาฟอร์เรนไม่ลงนะ โหเลนล่าผมโดนว่ะ
から離れよう。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แวนเราเล่นยากอยู่นะตอนนี้เจอเฟนิกเจอ
さすらいて
mage น้ำแข็งเนี่ย
戻る流れか、人の世は。
ชิวๆครับตอนนี้รับเลนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอแวนมีของนะครับตอนนี้เป็นแวนเฮเลนนะทีมเขาหยุดแวนเฮเลนยากนะตอนเนี้ย rank สูงๆนี่คือแบบแวนน่ากลัวมากนะคือมัน snowball ง่ายนะครับ
雪の
เรารับ wave ครับรอแวนการ์ดเข้าป้อม
月の光、
เราค่อยตี
そして黒い。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
mage เราแช่อยู่เลนล่างนะครับเดี๋ยวเราต้องไปรับกลางให้เพื่อนนะฟอร์เรนก็น่าจะลงมาด้วยนะคิดว่า
朝露や濡れる刃に君。
คือถ้าเล่น Ryoma แล้วเจอฟอร์เรนนี่เราไม่ต้องมาสู้ตรงๆนะครับเราคือเราสู้ไม่ไหวอยู่แล้วเน้นแบบเคลียร์เติมเคลียร์เติมนะ แค่แบบ skill สองแล้วก็ ulti creep ก็หมด wave แล้วนะครับ เราจะเติมไวกว่าฟอร์เรนไปหนึ่งก้าวนะ เน้นเชิงเอานะครับถ้าเราเจอฟอร์เรนนะ เนี่ยเขาแปดหนีใส่เราเราก็กิ้งหนีนะเราไม่ต้องไปสู้ตรงๆนะครับ
แนวป้องกันศัตรู
เน้นตอดเอานะครับเน้น skill สองจิ้มตีหนึ่งทีแล้วก็กิ้งออกมานะ ข้างล่างมีประเด็นผมว่าผมไปเติมได้นะปิดได้เนี่ย
俺と奴とは。
เมคิลี่อยู่นี่
Enemy has been
ปิดได้ปิดได้ ตัดให้หนึ่งตัวเรียบร้อยได้มาหนึ่งครับ
Double kill.
ตรงกลางเขาเลือด low หมดเลยนะผมน่าจะ flick เกี่ยวให้ได้สักตัวหนึ่ง โอ้โหยกสวยมากเรียบร้อยครับได้ mage มาคุ้มมาก คีร่าอยู่กับฟอร์เรนนะอย่างนี้เราเอาได้นะครับฟอร์เรนนะ
Destroyed a tower.
ใส่เลยเพื่อนไปเต็มอยู่ มุมนี้เขาน่าจะไม่เห็น
An enemy has been
เรียบร้อยครับตายอย่างนี้ โอเค เก็บลายเดินดีๆนะครับเมื่อกี้
โจมตี
ผมเดินชิดมุมมากเลยนะเมื่อกี้เพราะว่ากลัวจะเข้าระยะ creep นะครับถ้าเราเข้าระยะ creep ฝ่ายตรงข้ามนี่เราจะโผล่ตัวใน map นะครับจะทำให้ฟอร์เรนเห็นผมนะเมื่อกี้อาจจะ ulti ออกไปหรือ flicker ออกไปได้นะครับ อุ้ยผมมี skill ตามแล้วอ่ะได้ปะโอ้ยได้อยู่เกือบตาย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
buff แดงก็ขึ้นนะตีได้เนี่ย เดี๋ยวเราเขาใส่ skill buff แดงก่อนนะครับเราไม่ต้องรีบตี
光、
รอครับรอรัดโอเคได้ buff แดงมานะ
そして黒い血は
อุ้ยได้อ้อยปะน่ะ
母との最後の思い出だ。
อุ้ยอ้อยโคตรเจ็บอะ mage ผมโคตรแรงพลังแห่งลูก จี เอ็ม ปะเนี่ย ไม่ nerf สักทีนะคิกซี่ตัวมันโหดอะ แบบตัวมันน่ารำคาญนะครับเวลาเกมนำนี่ดวงยากอยู่แล้วก็แรงด้วยนะคิกซี่อะแบบ สองหนึ่งคือแบบเกือบตายอะ late game คือโดน skill หนึ่งก็เกือบตายแล้วอะ
く者は核のごとし。己を
เฮ้ยรอดักฟอร์เรนได้เนี่ยโอ้โหเขาตี dark อยู่ ตี dark อยู่เพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดึงรอเพื่อนมาเติมนะครับคิกซี่เรามาเติมแล้ว วัดดวงวัดดวงโอเคไม่ได้ จิ้มหนึ่งทีโอ้โหผมตายว่าอย่างงี้ skill หนีผมหมดละเฮ้ยเฮ้ยมั่วนั้นน่ะ อ้อยเขามั่วจัดอ้อยเขามั่วจัดในพุ่มนั้นเลยเพื่อน หลบ โอเคได้อ้อยมาอยู่ครับความหิวบางตานะทำตัวหน้าอร่อยเข้าไว้นะครับ เราไม่ต้องกลับบ้านนะครับเดี๋ยวไปหาตี creep ดูดเลือดเอาก็ได้ เลนล่างเราเล่นได้นะครับอย่างนี้แล้วก็ทำวนยาวๆเลยนะเห็นไหมครับคือแบบแวนเฮเลนนี่โคตรโหดเลยนะถ้าไม่มีตัวแก้ แต่ตอนนี้ต้นไม้กับเฟนิกก็ไม่ได้แย่นะมันก็แก้ได้นะครับมันก็พอสู้ได้
負けるが勝ちだ。
ผมไปหาเลือดแบบ
雪
เล่นบนคิล่าเราได้ป้อมมาอยู่นะ โอ้โหแต่ว่าตายเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับชีวิตแลกป้อมคุ้มอยู่ ทีมเขาขึ้นไปเติมบนเยอะนะเมื่อกี้แวนผมก็เลยได้ป้อมกลางมา ม็อบแดงเขาขึ้นนะเนี่ย เฟนิกซ์ดีอยู่ครับ ลาดเลยละกันขอบคุณมาก โอ้โหผมมาหน้าฟิกเลยว่าลืมไปว่ามีเฮเลนคอยฮิวให้อยู่นะ รอครับจิ้มให้เพื่อนนะ ต่อแต่เพื่อนก็พอแล้วนะครับ chain damage แยกย้ายก่อนนะครับเดี๋ยวรอเฮเลนเมนติแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ ชิวๆครับตอนนี้รอเฮเลนเมนติแล้วค่อย fight เดี๋ยวผมขึ้นมูลาแทนดับแดงก่อนดีกว่านะจะได้แบบแทงแรงๆนะครับเดี๋ยวน่าจะได้แทงต้นไม้บ่อยๆนะ ว่างๆแล้วก็ทำเลนไปครับไม่มีอะไรทำแล้วก็ทำเลนนะ
俺と奴とは相入れぬ。
ฟอร์เรนโผล่บนแล้วครับ
の敵だ。
อุ้ยมีฟินิกซ์ด้วยอุ้ยอย่างนี้ผมอ้อมมาดักตรงนี้ได้เนี่ย โหดักตรงนี้โคตรสวย เอ้าคิล่าเราจะเล่นหรอ ต้องไปเติมเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนจะเล่นอะ รอ ulti ฟอร์เรนหมดนะ แล้วค่อยจิ้มนะครับ โอเคได้ฟอร์เรนมา ยกหน่อยเพื่อนโอ้ยกไม่โดนโอเคยกไม่ถึงนะเมื่อกี้ โอ้โหโดนว่าอย่างนี้เล่นเยอะไปหน่อยนะครับ รอดยากอย่างนี้โอเคผมตายแต่ว่า mage รอดก็ยังดีนะล่างนี่ได้ป้อมนะเพราะว่าเขาไปเติมบนเยอะนะครับเมื่อกี้ ได้ปะโอ้โห mage เขามาทันอีก พลาดนะครับเมื่อกี้ถอยช้าไปหน่อยนะเมื่อกี้เล่นแล้วต้องถอยนะครับผมแบบไปยืนเคลียร์ creep ต่อเมื่อกี้ก็เลยโดนปิด
Your tower has been destroyed.
朝露や濡れる刃に君。
คลิปมาอยู่นะครับอย่างนี้เรากดดันเอาป้อมได้ต้นไม้ ulti แล้วเราก็ตอดไปเลยครับตอดให้เขาเจ็บก็พอละ ได้ป้อมอยู่ครับเขาเคลียร์ creep ไปหมด
Destroyed a tower.
เอา dark ได้เนี่ย แวนเราอยู่นู่นวะเราก็ติด curse ด้วยเราตีเองไม่ไหวนะครับ อย่างนี้เราโซนได้นะเขาคงคิดว่าเราจะเอา dark นะครับเดี๋ยวก็น่าจะโผล่หน้ามาให้เราต่อเองแหละ
そして黒い血は
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางฟอเรนลำฟอเรนลำ
の思い出だ。
ลำอะไรตรงนั้นวะน่ะ ulti หมดยัง ulti หมดแล้วก็เรียบร้อย คิกซี่คือรอคือใจเย็นมากนะคือเขาแบบ รอให้ฟอเรน ulti หมดแล้วค่อยยกนะครับเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมล่างผมโดนยาวเว้ยเดี๋ยวกลับเองเพื่อนเดี๋ยวกลับเองเดี๋ยวกลับเองผมน่าจะสู้อ้อยไหวอยู่ ให้เพื่อนตี dark ไปนะครับ โอ้โหอ้อยมันเนียนมากเลยนะครับคือมันเอาไปสองป้อมแล้วนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูด้วยนะครับคือผมมัวแต่โฟกัส team fight เมื่อกี้
か。
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยโดนลัดปะนะโดนลัดปะนะโอเค หวาดเสียวมากเวลาเล่นป่านี่คือแบบกดดันมากเลยนะช็อตแบบเนี้ยช็อตที่ทีมตรงข้ามมันจะมาแย่งอ่ะคือแบบความหวังมันอยู่ที่ป่านะครับว่าจะกด punish ทันหรือเปล่าถ้าเราแบบใจไม่นิ่งพอมันจะทำให้เราโลกได้นะครับอาจจะแบบกด punish ไม่ทันหรือว่ากด punish ไปก่อนได้โอ้ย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 ใจเย็นผมขอพูดก่อนดีโอ้โห เรียบร้อยนะหลบครับผม โอ้ยยังไงยังไง flicker โยก เฮ้ยเร็วมาเมื่อกี้นาย flicker เหรอ โอ้ย flicker เหรออ๋อ flicker โยก ไหนมีใครทันมุกนี้บ้างมีใครทันมุกนี้บ้างถ้ามีใครทันมุกนี้นี่คอมเมนต์ไว้หน่อยนะ เพราะว่ามันจะบ่งบอกถึงผู้เล่นมากประสบการณ์นะครับมุกเนี้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จบได้แล้วมั้งเดี๋ยวเรา ulti ดูเลียดคลิปนะ ไปครับไปจบดีกว่า โอ้ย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  มีเว็บมามีเว็บมา ให้เล่นเรา ulti ไปแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรฟอร์เรนเจ็บมากยัดฟอร์เรนก่อนเลย ไปไปไปใส่ให้ไว้อุ้ยจิ้มไม่โดนถอยก่อนดับสั้นไปดับสั้นไปโอ้ยมีเป็นกาดอีกตัวหนึ่งเว้ย กิ้งไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ย skill สั้นไป จี เอ็ม บ๊อบ skill เร็วมาหน่อย ขอแบบแทงทะลุ map อะไรมาเนี่ยเฮ้ยโอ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 ้ยขอฮิวนะครับ
俺と奴とは相入れん。
มาเป้ามาเป้า
不倶戴天の。
ยังไง โหนมาซี่โหนมาซี่เฮ้ยมันชนจริง เดี๋ยวรอเล่นเหลี่ยมกับแพงตัวนี้นะ สไลด์ไปจิ้มนะครับเดี๋ยวเรามันเข้าระยะมา กดดัน โอเคเห็นปะคือมันโดนไฮคีนะคือคือเราแค่กิ้งไปขู่นะครับคือมันก็กิ้งมาแล้วเห็นปะ โอ้โหไอ้เขามาสวยจัดถอยก่อนเพื่อนโฟเลนลำโฟเลนลำเอามันก่อนเลยโอเคผมได้คิวว่ะ ยังไงจิ้มต้นไม้โอ้ยจิ้มไม่โดน โอ้ย ulti ก็ไม่โดน เอาไอ้นี่แหละโอ้ยไปไหนไปไหนอาบ้าไน โบะโอ้โห เออเอาเหลือแค่นี้เหรอ อุ้ย flicker ว่ะ flicker แล้วว่ะ เรียบร้อยโดนไป เหลืออะไรเหลือต้นไม้ มันจะโชว์ไหม มันโชว์จริง กิ้งหลบก่อน โอเคเรียบร้อยจะโชว์อะไรหรอ triple kill ไปครับไปนี้จบได้เนี่ย เลือดพอบอกว่าคลิป ผมเลือดไม่พอวะต้องทำคลิปล่างมาพวกเล่นเกิดทันนะครับผมมี flicker อยู่ผมน่าจะตีแต่ป้อมได้ โอ้ย flicker ติดโอ้ย ulti ไม่โดน <laughs> ไอ้ โอ้คือผม flicker ติดป้อมเว้ยคนเล่นก็ ulti ไม่โดนไอ้เชี่ย เชิงอะไรกันอะ โอเคก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมว่ามีแต่ช็อตฮามากกว่านะคลิปนี้ไม่ค่อยได้สอนอะไรนะครับนานๆทีเล่นฮาๆบ้างนะครับเล่นคลายเครียดเผื่อคนดูเครียดนะ เล่นสนุกสนุกนะครับตอนนี้ ห้าสิบสามดาวแล้วนะอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ เอ็ม วี พี เป็นของผม โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ทีมราคามีกี่ดาวกันบ้างเนี่ยโอ้โหอดีตอดีต Immortal หกสิบดาวเลยเหรอ สี่สิบสี่ดาว สี่สิบเก้า ดาว อดีต Immortal ยี่สิบ ดาว ทีมตรงข้ามก็ด่าเยอะอยู่นะ